ธรรมะสวัสดี นะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุญญัง วันนี้พุทธะมีความยินดีที่จะมาขยายอรรถขยายธรรม ในหัวข้อที่ว่า เทพธิดาฟ้าแฝด สาวน้อยสองคนอายุประมาณ7 ขวบนี่แหละนะ ได้พบกับพระพุทธเจ้า ในปี 2500 นี่แหละ คราวนี้นี่ เมื่อสักครู่นั่นก็ได้ทำการบันทึกเทปไว้ ได้ไลฟ์สดนั่นแหละ <laughs> เจริญพร เสร็จแล้วก็ ฟังดูทดสอบดูผล ปรากฏว่าเสียงไม่มี <laughs> ไม่มีเสียง พุทธะจึงต้องกลับมา เทศนาในหัวข้อนี้ต่อ เพราะว่าหัวข้อนี้มีความสำคัญ เป็นเรื่องที่น่า ปิติเป็นอย่างยิ่ง ด้วยว่า ตอนที่พุทธะ กล่าวไปนั่นก็เคยมีอยู่นะเทพธิดาน้อยมีอยู่แต่คราวนี้มาเป็นฝาแฝด <laughs> เทพธิดาน้อยนี่ กำลัง หาเสื้อผ้า อาภรณ์สวยๆไว้ใส่ ก็ เลือกเสื้อผ้าอาภรณ์อยู่ใน ร้านขายเสื้อ พุทธะก็ได้เดินผ่านหน้าร้านขายเสื้อนั่นแหละ เสร็จแล้วนี่ ฝาแฝดคนแรกเขาเห็นพุทธะ เขาก็อุทานขึ้นมาว่า พระพระ <laughs> แล้วก็สะกิด ฝาแฝดอีกคนหนึ่ง นะ พอสะกิดฝาแฝดอีกคนหนึ่งเขาก็ยกมือไหว้ คนที่เห็นก่อนเขาก็ยกมือไหว้ที่เรียกพุทธะว่าพระพระนั่นนะคือ จะ บอกอีกคนว่าพระมาอะไรอย่างนี้ ยกมือไหว้ เรียบร้อยนะ แล้วก็โน้มศีรษะลงแสดงสักการะนะ บูชาให้กับพระพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรอย่างนี้ เห็นแล้วนี่น่าชื่นชม อีกคนหนึ่งพอ ถูกสะกิดก็หันมามองบ้าง แล้วก็ยิ้มนะ อย่างมีความสุข พร้อมกับพนมมือ แล้วก็โน้มศีรษะลงสักการะพระพุทธเจ้า ด้วย กิริยาอาการที่เรียบร้อย น่ารัก ก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของ ฝาแฝด คู่นี้คงจะ อบรมบ่มนิสัยมาอย่างดี เวลาเห็น นักบวชผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเพื่อลดละดับกิเลส ก็ให้ทำการสักการะมาบูชากราบไหว้ นี่นะจะเป็นพ่อแม่ใน ปัจจุบันนี้ในชาตินี้ หรือคุณพ่อคุณแม่ในชาติที่ผ่านมาก็แล้วแต่เคยได้รับการอบรม สั่งสอนไว้อย่างดีก็ทำตัวน่ารัก สะสมบุญมาดีนั่นแหละ เห็น พระพุทธเจ้าก็ เรียกว่าพระ <laughs> อย่างนี้น่ารักน่าชื่นใจ แต่ถ้าพระอย่างเดียวนี่มันไม่หมดนะต้องมีพระพุทธเจ้า อย่างนี้ก็ จะยิ่งทำให้ได้บุญมาก สะกิด เพื่อนสะกิด พี่น้อง นี่พระพุทธเจ้ามา อย่างนี้นะหรือว่านี่พระศรีอานมา นี่อย่างนี้ ถือว่าทำดีแล้วก็ชีวิตจะมีความสุขปฏิบัติอย่างนี้ต่อไปนะลูก พุทธะก็ ให้พรไปเจริญพรจ้านี่ ก็บอกเขาอย่างนี้พูดเสียง ดังฟังชัด และนุ่มนวลด้วยว่ามีปิติมีความยินดีกับ เด็กน้อยทั้งสองคนเป็นฝาแฝด นิสัยดีเหมือนกันด้วยอย่างนี้นะ นี่คือความน่ารักของคน ที่ให้เห็นก็มีอยู่ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องความน่ารักก็คือมีคนพยายามมาตอบคุณโยมนั่นแหละนะ FC ของพุทธะนะ น่ารัก พยายามจะเข้ามาตอบคำถามที่มีมูลค่า1 ล้านบาท แต่ยังไม่มีท่านใดตอบถูกนะ แต่ว่าตอบได้ดีพุทธะก็ให้หัวใจไปนะ3 ดวงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย แต่ยังไม่มีท่านใดตอบถูก ตอบยากละ อาธรรมะสวัสดีนะคุณโยมมาพบกันอีกครั้ง คราวที่แล้วไม่มีเสียง ทดสอบแล้วไม่มีเสียง ก็มาใหม่ อย่างนี้ มีคุณโยมเข้ามาในช่องของ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระองค์นี้เข้ามาแล้วก็มากล่าวสาธุการอย่างนี้นะ ก็มีอยู่ให้เห็น คุณโยมเข้าไปดูนะโพสที่ เป็นกุศลจะแสดงให้เห็นคุณโยมเข้าไปดูเข้าไปอ่านได้ ก็อนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่มีปัญญาทางธรรม สะสมบุญบารมีธรรมมาดี ถึงได้ฟังธรรมะของพระศรีอานแล้วเข้าจิตเข้าใจ คราวนี้นี่ มาพูดเรื่องคำถามมูลค่า1 ล้านบาทที่ยังไม่มีท่านใดตอบได้ พุทธะก็อยากจะฝากไว้ละคุณโยม คุณโยมเอาคำถามของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนี่ ไปถามครูบาอาจารย์ที่อ้างตัวอ้างตนเป็นครูบาอาจารย์สอนธรรมะทาง YouTube นั่นแหละไปถามเขา แต่ไม่ต้องบอกว่าพระศรีอานเป็นคนตั้งคำถาม เสร็จแล้วเขาตอบอะไรมานี่ ก็เอามาวางดู มาลองดูว่าพระศรีอานจะ บอกว่าถูกแล้ว ถูกแล้วเป็นธรรมะที่ประเสริฐที่บริบูรณ์ดีแล้ว อย่างนี้นะ ก็เอามาวางได้มาวางให้พระศรีอานเฉลยว่าถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกก็ได้หัวใจไป ถ้าไม่ถูกแต่เป็นกุศลก็ได้หัวใจไป เสร็จแล้วก็ยังคงอยู่ให้เห็นว่าเราเคยตอบคำถามธรรมะของพระศรีอานแต่ว่าตอบไม่ถูก แต่ว่าคำตอบของเรานี่เป็นกุศลจึงได้อยู่ได้ อย่างนี้ นี่ก็เอาไว้ถามผู้ที่อวดอ้างตนเป็นผู้รู้ทางธรรมทั้งหลาย เอาไปถามนะคุณโยมดูว่าเขาตอบถูกตอบผิดอะไรนี่ก็เอามาโพสต์ลงไม่ต้องบอกแล้วว่าเป็นพระศรีอานถามมา เพราะว่าจะให้ครูบาอาจารย์เหล่านั้นมาตอบคำถามไม่กล้าละคุณโยม รู้ตัวว่าถ้าตอบไปอย่างไรก็ผิดด้วยเหตุว่าปัญญามันไม่ถึง ก็คือไม่ถึงอริยบุคคลรู้ตัวอยู่ว่าตัวเอง ไม่ถึงอริยบุคคลไม่กล้าตอบละไม่กล้ามาโพสต์ตอบ ต่อให้รู้ว่าพระศรีอานมีคำถามก็ไม่กล้ามาโพสต์ตอบ ก็ใช้วิธีเลี่ยงเอาถาม ครูบาอาจารย์ที่อ้างว่ารู้ธรรมนั่นแหละ แล้วก็เอาคำที่เขาตอบมาโพสต์ดู โพสต์เสร็จแล้วถ้าเขาตอบผิดก็ไม่ต้องไปว่าเขาแต่ให้รู้ว่าครูบาอาจารย์ท่านนี้ยังไม่ถึงอริยบุคคล ก็เป็นคนธรรมดานั่นแหละนะเป็นคนธรรมดามีกิเลสมีตัณหามีอุปทานธรรมดาธรรมดา ไม่ถึงอริยบุคคล ก็ใครที่อ้างตัวอ้างตนมีฤทธิ์มีเดชไปถามสิถ้ามีฤทธิ์มีเดชจริงมันต้องตอบคำถามพระศรีอานได้ นี่ พวกนี้ต้องไปถามเยอะๆเลยอ้างตัวว่าเป็นอรหันต์ อ้างตัวมีฤทธิ์มีเดชนี่ต้องไปถาม คนที่เป็นหมอดูดูแม่นๆก็ไปถามก็ได้จะได้รู้ว่าพระศรีอานต้องตอบอะไร ใช่ไหมล่ะถ้าเขาดูแม่นเขาต้องตอบได้สิ นี่ถ้าที่จริงไม่ใช่เราพวกลวงโลกทั้งนั้น ลวงโลก ถ้าไม่รู้ทันนี่เราก็ไปเชื่อไปศรัทธากับพวกลวงโลกเหล่านี้ นี่เสร็จแล้วมันก็ทำให้สังคมเสื่อม สังคมเสื่อมเราก็เห็นภาพอยู่ในตอนปัจจุบันนี่ พุทธะก็ได้ยินข่าวอยู่มีความ โกรธมีความโกรธไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ของตน กราดยิงขึ้นมาอย่างนี้ ก็น่าเสียดายชีวิตเขามีแต่ความทุกข์น่าสงสารด้วยชีวิตมีแต่ความทุกข์ อย่างนี้นะคนเรามีทุกข์เพราะว่าไม่รู้จักธรรมะ แล้วก็ได้ยินมาว่าเขาบอกว่า ดวงจิตของทุกคนนี่เป็นของพระเจ้าอันนี้นอกจากจะมีทุกข์แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะใช้โลโหมด ขออนุญาตใช้โลโหมดแบตจะเริ่มหมด เขาจะ save โหมดแล้วนะไม่เป็นไร ก็ใช้ธรรมะผิดด้วยนะไปเชื่อว่าพระเจ้ามี นี่เราบอกว่าดวงจิตทั้งหลายเป็นของพระเจ้ามันไม่ใช่นะดวงจิตของพุทธานี่อิสระมาก อิสระจากพระเจ้าที่เป็นเรื่องสมมุติที่มนุษย์สร้างขึ้นมา พระเจ้าจิตไม่บริสุทธิ์ล่ะคุณโยมเหตุก็เพราะว่ามนุษย์ผู้สร้างพระเจ้าจิตยังไม่บริสุทธิ์ ปฏิบัติยังไม่ถึงความเป็นอริยบุคคลแล้วก็ไปสร้างพระเจ้าพระเจ้าจึงไม่บริสุทธิ์ มีอัตตามีตัวมีตนคิดว่าจิตอย่างนู้นอย่างนี้เป็นของพระเจ้ามันไม่มีนะไอ้คำว่าของพระเจ้าหรือว่าของเรามันก็ไม่มีมันเป็นอนัตตาธรรม สรรพสิ่งนั้นไม่มีละเป็นของเราเป็นของเขาก็ไม่ใช่ สงสัยเรื่องอนัตตาต้องไปฟังอนัตตาตอนที่หนึ่งอนัตตาตอนที่สองแล้วก็นิพพานที่ พระศรีอานได้วางไว้นะมีท่านหลายท่านเข้าไปศึกษาย้อนหลังดู ก็ขอให้เข้าใจคำว่าอนัตตาอย่างถ่องแท้จะได้ใช้ไม่ผิด อย่างนี้นะ พระศรีอานให้ทำหรือแสดงธรรมไปนี่ต้องเข้าใจ ว่าเหตุและผลต่างๆที่พระศรีอานได้แสดงนั้น มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เมื่อท่านนี้เข้าใจผิดว่าดวงจิตดวงวิญญาณเป็นของพระเจ้ามันเข้าใจผิดใช้ชีวิตก็เลยผิดพลาดไป สังเกตผู้ที่ศรัทธาในพระเจ้ามักจะอ้างว่าทำสงครามกันเถิดเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะว่าพระเจ้าไม่บริสุทธิ์ เมื่อพระเจ้าไม่บริสุทธิ์การทำก็ทำให้เกิดสงครามไง ถ้าพระเจ้าบริสุทธิ์เราอย่าทำสงครามกันเลย อย่าทำสงครามกันเลยมันไม่มีสงครามไหนหรอกศักดิ์สิทธิ์มันมีแต่สงครามที่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น เป็นการฆ่าฟันกันนี่มันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนมันบริสุทธิ์ตรงไหนไม่มีทาง มีแต่ว่าเรายอมกันได้ก็ยอมอโหสิกรรมกันได้ก็อโหสิกรรม เสร็จแล้วก็มาหาทางสงบอยู่กันอย่างสงบสุขและสันติมันต้องรู้จักอโหสิกรรมให้กันคือยอมกันบ้าง อย่างนี้แหละมันถึงจะทำให้เกิดสันติสุขสันติธรรม นี่อย่างนี้ มันไม่มีสงครามที่ศักดิ์สิทธิ์ละ สงครามนี่เราไปทำกับคนอื่น เพราะอะไร เพราะกิเลสของเรานี่แหละมันเป็นตัวพาไป ถ้าหากจะทำสงครามต้องทำกับกิเลส สงครามกิเลสในใจของเรานี่แหละให้มันหมดไป นั่นแหละความศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิดเพราะว่าเราทำสงครามกับกิเลสของตนเอง เพื่อให้ใจของเรานั้นบริสุทธิ์หลุดพ้นจากพระเจ้าเราไม่ใช่ดวงจิตของพระเจ้าและพระเจ้าก็ไม่มีจริง สมมุติกันเอาเองทั้งนั้นมนุษย์ สุดท้ายมันเป็นสังคมที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็เกิดสงครามเพราะว่าคิดว่าศักดิ์สิทธิ์คิดว่าจะได้ไปเฝ้าพระเจ้าไม่มีทาง เมื่อทำสงครามมันก็คือการสร้างวิบากกรรมไว้กับโลก คุณโยมตายไปคุณโยมต้องมาเกิดกับโลกที่มีแต่สงคราม หรือ ผลจากสงครามนั้นก็คือผลที่คุณโยมช่วยกันทำนั่นแหละ แล้วก็กลับย้อนมาเกิดอีกเกิดอีกก็มารับผล จากสงครามที่ตนได้กระทำชีวิตมันจะสงบสุขได้อย่างไรอย่างนี้นะ มีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ก็เกิดจากเน็ตไอดอลหน้าตาสะสวย จะเห็นว่าคนสวยหรือคนที่ดูดีแต่ภายนอกแต่จิตใจนั้น ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนไม่รู้จักปฏิบัติเจริญจิตตภาวนาให้ใจสงบ ก็เรียกว่าเป็นคนหัวร้อนแล้วก็โกรธง่าย ขับรถ จาก ลานจอดรถ หาทางออกไม่เจอเพราะว่าจิตมันไม่มุ่งมั่นที่จะค้นขวายหาทางออก เมื่อไม่เจอทางออก ก็ไปถามผู้รู้ทางออก คราวนี้ไปถามเขาถามดีๆก็ได้ ไม่ต้องไปลงไม้ลงมือด้วยความโกรธว่าเธอทำไมไม่ทำทางออกให้ฉันรู้ เขามีทางออกนะพุทธะก็เคยไปนะสุวรรณภูมินี่ ไปรับคุณโยมอุปถากไปส่งคุณโยมอุปถากนี่ไป สุวรรณภูมิ มันก็มีทางออกเขาก็เขียนป้ายไว้ชัดเจนเพียงแต่ว่าเราต้องสังเกต คนอื่นเขาขับออกได้ทำไมเราขับออกมาไม่ได้ คนอื่นเขาใช้ชีวิตหาทางออกเจอหาทางประเสริฐเจอแต่ว่าทำไมเราหาทางประเสริฐไม่เจอ ง่ายนิดเดียวเราไม่เคยฝึกฝน ปัญญาของเราเลย ปัญญาของเรามีแต่กิเลสหนาปกคลุมไว้มันก็ทึบ มันก็หาทางออกไม่เจอ อย่างนี้นะ อาพุทธมาพูดนี่มาพูดเท่านี้แหละ <laughs> แบตเตอรี่มันเหลือน้อย ก็จะมาบอกว่า เด็กปัจจุบันนี่เขาเห็นพุทธะแล้วเขาก็รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าเขาเรียกพระนะต่อไปเขาจะเรียกพระพุทธเจ้าถูกต้อง ดึงกันมาแล้วก็บอกว่านี่พระพุทธเจ้ามา แล้วก็มานมัสการ แล้วก็ไปทำภารกิจของคุณโยม ตามสะดวกเราเจอกันทักทายกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปทำอะไรที่มันเป็น เรื่องธุรกิจเรื่องส่วนตัวของคุณโยมให้มีความสุข มีโลกิยสุขก็ดีนะพุทธะก็ยินดี เข้าถึงโลกุตตรสุขพุทธะก็ยินดี นี่ยินดีด้วยทั้งนั้นสุขทางโลกสุขทางธรรมขอให้ได้พบละคุณโยมนะอย่างนี้นะ เอาละวันนี้เพียงพอแล้วสำหรับเวลานะมาแก้ สตรีมมาแก้ ที่วิดีโอไม่สามารถมีเสียงได้ ยังมีลมหายใจอยู่บอกแล้วมีลมหายใจอยู่ก็จะมาแสดงธรรม เอาละมาแสดงธรรมได้เวลาพอสมควรก็จะขอให้พร กับท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุข ทั้งในทางโลก และในทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้ โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญเจริญพรนะคุณโยมเจริญพร ไว้มาขยายอรรถขยายธรรมต่อตามเหตุตามปัจจัยนะวันนี้ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะ ธรรมะสวัสดีจ้า